ตอนนี้ก็ ทำทางกันคนละเที่ยวสองเที่ยวนะฮะสองคันครับอามน้อยกับ เหลืองอารามนะครับ อามน้อยกับเหลืองอาราม เพราะว่านี่ครับที่ผมพูดบอกว่าตรงนี้มันเข้าไปเอาไม่ได้นะ ก็ เอาดินแห้งมาปู โอ้ นี่ปูเพื่อที่จะเข้าไปเอาดินข้างในนี่เห็นไหมพี่น้องไม่รู้ว่ามี เขาเรียกอะไรนะปลาไหลอีกหรือเปล่าวันนั้น ที่ท่านใดที่ได้เข้าดูคลิปผมตอนที่ได้ปลาไหลตรงนี้เลยนี่ตรงหัวหน้าจะเล่นตรงนี้แหละที่เลนนะครับ อ่ะ นี่หัวหน้าจะเดินไปไหนอีก นู่น หัวหน้าจะเดินไปไหนเนาะ นู่น ไปขุดขี้เลนอะไรตรงนู้น เอาขี้เลนแต่เช้าเลยหัวหน้าจรวยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไรนู่นอ่ะ เอ๊ะรถเขารออยู่นี่นะหัวหน้าจรวยอ่ะ เอ๊ะแกชอบแกล้งนะ แกชอบแกล้งให้รถรอนะ ทำอะไรตรงนู้นไปขุดหาปลาไหลเหรอ มันจะมีไหมปลาไหลปลานี้มันแห้งหมดเหรอ หรือไปทำอะไรไม่รู้ นี่รอยขุดหาปลาไหลอยู่นะเมื่อวานนี่ เนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยตรงนี้มันโดนแดดมันเลยแห้งนะแต่ก่อนมัน เข้ามาไม่ได้นะมัน ตรงนี้น่ะ นี่มันโดนแดดแห้งหมดแล้วนี่ ดู ไปโกยโกยหาปลาไหลนะ เนี่ยแล้วก็จะหันมาแล้วดูท่านี่ เอามาแล้วนิดเดียวก็เอานะ หัวหน้าจรวยพอได้เดินไปแกล้งเขานิดเดียวเนี่ยนู่นอ่ะ ไปขุด5-6 ปุงกีอ่ะ เอ๊ะมาทำไมตรงนี้ ว้าวโอ้เย้หัวหน้าจะโรยนี่ เฮ้ นี่ครับเที่ยวแรกครับของวันนี้นะเจ้าอามน้อยซอยยิกยิก ชื่อของเขานะครับ เจ้าอามน้อยก็เปลี่ยนรถขับแล้ว ได้มาขับคันน้อง น้องใหม่นะครับน้องใหม่ไร้สังกัดนะครับคันนี้ ไม่ได้ขับเจ้าคันแดงแล้วนะ นี่ท่านใดที่ FC อามน้อยครับ อามน้อยนี่ ขับรถ JO7E ของมันเร็วนะฮะตัวนี้เป็นตัว ที่เขาออกมาใหม่นะครับคันนี้ ก็ ให้เจ้าอามขึ้นขับคันนี้เลย แต่ว่าเจ้าอามก็ไม่ค่อยอยากขับเท่าไหร่นะครับ อยากขับคันแดงครับเสียงมันแปรดดีฮะ เพราะว่าอยากขับคันแดงเสียงมันแปรดดี แต่คันแดงก็ รถก็หลายปีแล้วนะพี่น้อง คันแดงรถอยู่ประมาณ5 ปีเอาเต็มแล้วไปโอ้มีหลุมตรงนั้น นี่ฮะ หลังจากเอาดิน มาเททำทาง 4-5 เที่ยวนะครับ ตรงนั้นก็เป็น เละๆอยู่นะตรงนั้น เนื่องจากเป็นตัวดินเก่านะ คันที่สอง บาเยาะเย้ย แสดงว่าตรงนี้นี่ น่าจะต้องทำทางอีกนะนี่ทำทีเดียวน่าจะไม่จบนะ เพราะว่ามันวิ่งลงล่างไม่ได้หรือเปล่า ถ้าไปได้นี่ ไม่ต้องปูทางนี่ เอ๊ะฝั่งนี้มันจะแข็งให้ไหมถ้าแข็งนี่ถอยเข้าไปเอาได้เลยอะ ไปเต็มแล้ว ไปไหมไปเยอะตรงนี้เสร็จเอ้ยเกือบอยู่ฮะ แหม อ๋อหัวหน้าจดทุบเลยฮะ ต้องเบียดมาฝั่งนี้หน่อยนะครับ ต้องเบียดมาฝั่งนี้หน่อย เฮ้ยเอาอีกแล้วเว้ยไป ไม่ได้มาหา เมื่อวานทั้งวันนะครับมาตอนเช้า วันนี้โดนแกล้งอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว หัวหน้าจรด แกล้งกันนิดๆหน่อยๆครับ พอ มีความเฮฮาปาร์ตี้ในการทำงานนะจะได้ไม่ซีเรียสกันนะครับ แต่งานแบบนี้ไม่น่าจะซีเรียสนะ งานตักดินใส่ดำแบบนี้นี่ สบายๆนะครับ สำหรับงานที่ซีเรียสคือว่าเป็นงานที่การแต่ง งานแต่ง อ่านงานวางแผน นี่เป็นงานที่ซีเรียสนะครับ การอ่านเกมว่าเราจะต้องทำยังไงขุดไปยังไง ให้มันง่ายให้มันได้เอาดินออกให้มันได้ไวหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าไม่อ่านเกมนะมันต้องอ่านนะแต่ว่าตรงนี้ คือขุดเอาใจกลางออกนี่ไม่เท่าไหร่ครับ โอ้ โหเกือบอยู่ครับ นี่มันต้อง มาฝั่งนี้นิดๆนะครับ โอ้ยเจ้าคันเหลืองเกือบอยู่ คันแดงจะรอดไหมนี่ คันแดงจะรอดไหม รถก็น่าจะอยู่6คันเหมือนเดิมนะครับ อยู่6คันเหมือนเดิม มาดูเจ้าคันแดงเจ้าจะออกตัวไหวไหมตรงนี้ ว่าฝั่งขวาจะมียุบยุบนะ เจ้าแดงจึงครึ่ง ไปอ่ะเต็มแล้วดูที่จะไหวไหม อ้าวไม่มีปัญหาครับ เหลืออีก2คันนะครับทะเลซ่ากับ ชงนิธินะฮะ มาดูการออกตัวของน้องทะเลซ่าบ้าง น้องทะเลซ่าใน175นะครับ การออกตัวของน้องทะเลซ่าต้องเบิ้ลก่อนนะเป็นแป้น เรียกว่าสุดยอดนะครับ น้องทะเลซ่านี่ใช้ยาง750นะ ใช้ยาง750อ้าวเจอที่เอียงๆแล้ว น้องทะเลซ่า โอ้ เสียงอะไรนะ เสียงอะไรมันดังเนาะ นี่ครับพื้นที่ของหัวหน้าจรอยก็ ยังเหลือไม่เยอะเอาเจ้าอามน้อยมาฝั่งโน้นมันจะมาได้เหรอ เรียบร้อย ดันตัวชู เอา โอ้โห หัวหน้าจอยรู้ว่าจะออกไม่ไหวครับดันตูดรอเลยเครื่องดับดันอย่างเดียวครับ เจ้าอามน้อยมันจะขึ้นตรงนั้นไหวไหมล่ะ โชคนิธิคันสุดท้ายครับ คันที่ 6 นะครับ คันนี้ก็โชคนิธินี่ แกไม่ได้อยู่ แถวบ้านกรวนนะ แต่ว่ามีพี่น้องอยู่แถวบ้านกรวนนะครับ ก็เคยมาวิ่งร่วมด้วยกันนะ ก็เลย สระลูกนี้ก็ หารถเสริมนะครับ ตอนที่ นั่นนะ ก็มาโชคนิธิก็มาช่วยอีกหนึ่งคัน แล้วก็ มีอีกหนึ่งคัน มาวิ่งได้สองเที่ยวนะ มาวิ่งได้สองเที่ยว หนีเลยครับ มาไม่อยู่แล้ว วิ่งสองเที่ยวหนีเลยนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ หรือว่าหัวหน้าจร๊ยใส่เยอะเกินไปไหม หรือว่ายังไง หรือว่าเขาไม่สู้เอง อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ แต่ได้ยินว่ามาวิ่งได้สองเที่ยวหนีฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ การทำงานมันก็มีหนักมีเบาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาอยู่ที่สระ 5 ไร่ก็ใกล้เคียงแล้วครับ ใกล้เคียงแล้ว อีกวันนี้ อีกพรุ่งนี้ อีก 2 วันหรือ 3 วันน่าจะจบ ตรงไส้ในนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ